อืมตรุษจีนมาแล้วส้ม สิ ร้านเอเชีย ร้านเอเชียใหญ่นะ ร้านนี้ร้านใหญ่ มะละกอที่นี่เป็นมะละกอเวียดนามนะแต่ก็อร่อยใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่มะละกอไทยนะรู้สึกว่าจะเป็นของเวียดนามนะโลโลหนึ่งไม่แพงนะโลแค่ร้อยกว่าบาทนะมะละกอ ใช่ไหมใช่นี่ไงราคาต่อกิโล เค จี นี่ต่อพาวเท่านี้ อันนี้หน่อไม้อะไรเล็กๆเนาะไม่เคยกินอร่อยไหมนี่คะ ใครเคยกินบ้างอร่อยไหม มีมะละกอมะละกอที่นี่เป็นมะละกอเวียดนามนะแต่ก็อร่อยใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่มะละกอไทยนะรู้สึกว่าจะเป็นของเวียดนามนะโลโลหนึ่งไม่แพงนะโลแค่ร้อยกว่าบาทนะมะละกอ ใช่ไหมใช่นี่ไงราคาต่อกิโล เค จี นี่ต่อพาวเท่านี้ ปลาหมึกแห้ง ของเวียดนามมั้งเนี่ย ปูแห้ง กุ้งแห้งไหมเนี่ย อืม เงาะไหมจ้าเงาะ โอ้หลายลูกอยู่นะแต่เหี่ยวเหี่ยวดำดำด้วย หกดอล ประมาณเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาท ดูดิเหี่ยวเหี่ยวดำดำอันนี้แพงกว่า อันนี้เจ็ดดอล เจ็ดดอล เจ็ดดอล เจ็ดดอลร้อยห้าสิบอันนั้นเท่าไหร่ ประมาณเกือบสองร้อยนะ แพ็คนึง มันก็ไม่แพงมากถามว่ามัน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 ไกลไงเนาะ อันนี้สองร้อยกว่าแพ็ค มันไกลไงแต่ว่ามันดำ มันดำเหี่ยวไม่น่ากินแล้ว What's this from? They have the Cambodia and Thai. I don't know which one Thai. เนี่ย for Thailand I think this one I don't know อันนี้ก็อันนี้ก็หมอนทองอ๋ออันไหนกันอ๋ออันนี้เวียดนาม หมอนทองเวียดนามจ้า นี่ไงเห็นไหม product of เวียดนามเขามีของเวียดนามมาจ้ะ อันนี้ล่ะ That one from Vietnam. They say หมอนทอง หมอนทองอีก Thai name มัน but why เวียดนาม I don't know. นี่ไม่รู้ของที่ไหน อันนี้ไทยแลนด์ เออ อันนี้ไทยแลนด์หมอนอร่อยดีของไทยแลนด์ เอาเลือกเอาเลยจ้า ไทยแลนด์หรือเวียดนามจ้า โลละเท่าไหร่ ราคาเท่ากันจ้า เวียดนามไทยราคาเท่ากันเมื่อก่อนของเวียดนามจะถูกกว่านะ อะไรเนี่ย เค้กเหรอ เค้กทุเรียนเหรอ ข่าจ้ะเอาสักถุงเผื่อไปต้มยำ ตะไคร้เอาสอง นี้ ก็อันนี้เอามาสองแพ็คเลยเยอะไปไหมเนี่ยอันนี้สองแพ็คเลยไปทำผัดกะเพราให้ลูกกิน มันไม่มีใบกะเพรานะ มีแต่ใบอันนี้ ใบนี้ไปแทน มะละกอไปลูกหนึ่งเออกระชาย กระชาย กระชาย มีแบบแช่แข็งด้วยแต่ว่าไม่มีแบบเนี้ยเออไม่ชอบ อันนี้ก็แช่แข็งแต่ว่ามันเป็นแบบหั่นไม่ชอบมันกินแล้วมันติดคอ บรรยากาศ มีสะเดาแช่แข็งด้วย สะเดาแช่แข็งใช่ไหมใช่น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ <laughs> เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ปู เอาดีไหมเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ราคาไหนเนี่ย ปูนี้ด้วย Or dry shrimp ปลาหมึก กุ้งแห้งปลาหมึกปลาแห้ง เอ๊ะปลานี่มันแกะแล้วกินได้เลยหรือว่ายังไงเนี่ยมันแห้งแห้ง Product of China Alaska Pollock ต้องไปทอดก่อนหรือเปล่าหรือยังไง น่ากินหกเหรียญ อยากเอาไปย่างกินแต่ว่ามันมันติดขี้เกียจติดเตาฝาถ่านเดี๋ยวดิ ย่างในหม้ออบลมร้อนก็มันจะกลิ่นแรง <laughs> ต้องไปตั้งข้างนอก Big fish ปลาตัวใหญ่มาก ดูสิ ใหญ่มากเลยปลาอะไรเนี่ย Snack Factory อะไรเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ no no this one Ocean Swallow Snapper ใช่ไหม เออ โอ้ยใหญ่มาก จะใหญ่ไปไหนนี่ You want big fish? อันนี้ อ๋อ the noodles noodle noodles ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ทั้งซอยจ้า